อ่าวันนี้มาพบกับเบิร์ด Channel อีกแล้วนะคะวันนี้เบิร์ดก็จะมารีวิว อ่าบูมคอลลาเจนค่ะนี่ค่ะคอลลาเจน หนึ่งกล่องมีสิบสี่ซองนะคะคอลลาเจนตัวนี้นะคะก็จะ มีใยอาหารทั้งหมดห้าร้อยหกสิบสองมกต่อหนึ่งซอง เดี๋ยวเบิร์ดจะมา กินให้ดูดื่มให้ดูแกะเลยครับ มีสิบสี่ซองนะข้างในเนี่ยหนึ่งซอง หนึ่งซองผสมน้ำประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ แก้ว ฉีกเลยค่ะ น้ำค่ะเติมค่ะ สีสวยมากดูดิ สีโคตรสวยอะ คนเลยค่ะ น่ากินมากหอมด้วย ใครสนใจทักได้นะคะ บูมคอลลาเจนนะ ใยอาหารเยอะมากขอบอก นี่ค่ะแล้ว สีสวยมาก กลิ่นหอมด้วย ใครสนใจทักมาค่ะ ดื่มไหมลูก อร่อย หมดแก้วเลยค่ะ โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ